อนุสาวรีย์เราสู้คู่ปราสาทหนองหงดงธรรมชาติหาดลำนางรอง กราบสวัสดีทุกท่านครับ กราบสวัสดีทักทาย คุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านทุกคนครับ Tidploy Channel จ้าพร้อมแล้วครับ พร้อมกับการค้าการขาย ในแบบ พ่อค้าขายแนวอยู่แนวกินครับ อาหารอีสานครับเน้นๆทางอาหารอีสานครับ หรือว่า ของค้าของขายทั่วไปนะครับก็เน้นไปทาง อาหารการรับประทานอาหารการกินนะครับ ทักทายกันตอนเช้าๆวันนี้ก็ วันศุกร์นะครับจบกับช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาสองนาทีครับ ใครว่าง ก็เข้ามาทักทายกันได้เด้อ ก่อนไปทำการทำงาน ตามความสะดวกตามอัธยาศัยของท่าน แต่ละท่านแต่ละคน ว่างน้อยก็ทักทายกันว่างมากก็อยู่ด้วยกันพูดคุยกันนานๆไป นะครับ พูดคุยทักทายกับ Tidploy ครับช่วงนี้ก็อยู่กับการปฏิบัติหน้าที่เหมือนเก่าเหมือนเดิมนะครับ กำลังทอดไก่อยู่ ตอนนี้อยู่หน้าเตา เช้าๆมาก็อยู่หน้าเตาก่อน เตรียมจากหน้าเตาเสร็จแล้วก็ค่อยย้ายไปอยู่ที่หน้าครกหน้าสาก ต้องเตรียมไว้ก่อนทอดไก่ไว้ก่อน ระหว่างนี้ก็ทักทายกัน ทางการไลฟ์นะครับพี่น้อง ส่งสัญญาณผ่านดาว อังคารดาวเสาร์ดาวพฤหัสทุกๆดวง หรือดาวทุกๆดวงที่มีอยู่ในจักรวาลนี้นะครับพี่น้อง ส่งสัญญาณเสียงกันไปแพร่ภาพแพร่เสียงกันไปนะครับไม่ได้แพร่เชื้อนะครับ คุยกันได้ครับผม หรือจะสั่งไว้รับประทานก่อนล่วงหน้าได้ครับจะได้จัดเตรียมหาไว้รอครับพี่น้อง นัดรับกันได้เวลาไหนก็บอกมากับ Tidploy ครับบริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับหกโมงเช้าถึงสองทุ่มจ้า หรือจะมา พูดคุยทักทายกันที่หน้าร้านก็ได้นะครับถ้าไม่ซื้อไม่หาก็ไม่ว่าจะขอให้เห็นหน้าก็พอ กลับเรียนเชิญได้ครับพี่น้องคุยทักทายกันที่หน้าจอหน้าไลฟ์ก็ได้ครับ Tidploy Channel ครับพ่อค้าขาย อาหารณหน้าเซเว่น ปากทางเข้าตลาดสดอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมอยู่ถนนฝั่งถนนคู่ขนานหมายเลขสามสี่แปดครับ ผ่านมา ก็ ชะลอหาที่จอดหาที่แอบหาที่หลบริมถนน มาซื้อมาอุดหนุนกันได้ครับ ขายทุกวัน ไม่มีวันหยุดนะครับ หกโมงเช้าถึงสองทุ่มไม่มีหยุดราชการ ทำหน้าที่ของราษฎรทุกวันกับ Tidploy ครับพี่น้อง คุยกันทางหน้าจอหน้าไลฟ์กันได้ครับ เยี่ยมยามถามข่าวกัน เยี่ยมยามถามข่าวกันได้ ตามอัธยาศัยของทุกท่านตามความสะดวกของแต่ละคนนะครับ มีเวลาน้อยก็ทักทายกันมีเวลามากก็อยู่พูดคุยกันทางหน้าจอข้อความแชททักทายกันได้ครับ ส่งเสียงเจ้าเจ้าตอนเช้าๆหน้าหน้าเซเว่นตอนนี้ อากาศดีดีครับพี่น้องแสงอาทิตย์กำลังสาดส่องจากขอบฟ้า แสงสีทองกำลังจะเริ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็พกพามาด้วยความร้อนนะทีนี้ เออแต่ละวัน ช่วงหลังๆมานี้กว่าจะพ้นเช้า กว่าจะพ้นเย็น ร้อนกันเหลือเกินครับพี่น้องทุกท่านทุกคน ร้อนแดดแผดเผาแต่ก็ช่างมัน ทำอะไร เราไม่ได้เรามันความอดทนสูง เรามันความขยันเป็นที่หนึ่ง ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยไม่รู้จักเจ็บไม่รู้จักป่วยฮะ หาอย่างเดียวครับพี่น้องขายอย่างเดียวขายตะพื้นตะพื้น ยังกับชุดบ่อยู่ คันบ่อีลีนี่เอาไข่บ่อยู่ได้ขายอย่างเดียว กราบเรียนเชิญกันได้เด้อ โนนดินแดงบุรีรัมย์ครับ มีเนื้อไก่ทอดหมูแดดเดียวทอดไข่ทรงเครื่อง หนังไก่ทอดหนังหมูทอดแล้วก็ ขนุน วันนี้ขนุนทองประเสริฐของอีสานกับของโคราช ยังเป็นอยู่โคราชอยู่ครับยังไม่ได้ใต้มาเลย ของใต้หมดไปแล้ว กราบเรียนเชิญกันได้ครับผม หรือจะทักทายกันที่หน้าจอหน้าไลฟ์ก็ได้ครับ และป๋า ครับขายดีเหมือนเดิมครับมาตรฐานเก่าครับ จ้า เอาก็ดีครับเลาะเลยเจ้าเลาะเลย อะไรครับคุณลูกค้าที่น่ารัก อ่า ทักทายกันทั้งหน้าจอทั้งหน้าร้านละครับพี่น้อง คุยกันได้เด้อก็ ทั้งหน้าจอทั้งหน้าร้านนั่นแหละครับ คุยได้ภาษาชาวบ้าน ลูกทุ่งอยู่แล้วคอย ลูกทุ่งอีสานอยู่แล้ว แจ้งผลการรับชมรับฟังได้ครับจากที่ไหนแห่งหนตำบลใดครับผมประเทศอะไรบ้านเมืองอะไรก็คุยกันได้ทักทายกันได้แจ้งการรับชมมาได้ครับผมภาพและเสียงเป็นยังไงบ้าง อากาศทางบ้านท่านเป็นยังไงเนาะร้อนกันหรือเปล่าหนาวกันบ้างหรือเปล่าแล้งลมกันบ้างหรือเปล่า หรือว่าจะฝนน้ำจะท่วมก็ คุยกันได้นะครับ จังหวัด เชียงรายเป็นยังไงบ้างเนาะ หรือว่าพี่น้องทาง อินเดียเป็นยังไงบ้างครับเวียดนามเป็นยังไงบ้างเนาะทางลาวเป็นยังไงบ้างครับ หรือว่าจะทางกัมพูชาก็ส่งเสียงทักทายกันได้หรือส่งข้อความทักทายกันได้นะครับ ทิดโปรยพ่อค้าขายอาหาร อีสาน ทักทายส่งเสียงจากหน้าเซเว่นปากทางเข้าตลาดสดอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ประเทศไทยไทยแลนด์ไทยแลนด์ ไทยแลนด์นะครับประมาณไทยแลนด์ ก็คุยกันได้ภาษาชาวบ้านนี่แหละครับ หรือจะมาอุดหนุนกันที่หน้าร้านก็ยังอยู่เหมือนเดิมหกโมงเช้าถึงสองทุ่มเป็นประจำทุกวันทุกเดือนทุกปีอย่างนี้แหละครับตอนนี้ก็ อยู่หน้าเตาอยู่ครับแล้วค่อยย้ายไปอยู่หน้าครกหน้าสากทีนึง แม่ค้า และลูกค้าณเวลานี้ก็ปะปายกันครับยังไม่คึกคักคึกคืนก็เป็น เป็น เป็นปกติ ถ้าวันไหนเยอะนะถึงจะผิดปกติ วันนี้นิดหน่อยๆเงียบๆของเงานั่นคือปกติครับ ไม่ผิดปกติแต่อย่างใดครับชินแล้ว กับแบบคนเงียบคนเหงา กับการค้าที่ซบเซา ชินไปแล้วครับ วันไหนคึกคักคึกคืนขายดีนั่นแหละคือผิดปกติ คุยกันได้ทักทายกันได้ที่หน้าจอหน้าไลฟ์ครับพี่น้องข้อความทักทายกันได้เด้อแชทกันเข้ามาได้ครับผม สอบถามกันได้ครับผมมีอะไรขาดมีอะไรเกินก็ติชมรับฟังกันได้ครับผม ติชมในการรับชมรับฟังสร้างช่องไปพร้อมๆกันครับพี่น้อง ติเพื่อก่อ คุยกันได้ปรึกษาหารือกันได้ ตอนนี้ก็ ยืนโคโลโคโมอยู่หน้าเซเว่นนี่แหละครับ อากาศยังดีดีอยู่นะครับยังไม่ร้อน ยังดียังดีอากาศ สดชื่นแจ่มใส มีผู้คนบ้างไม่มากมาย แต่ก็ยังมีให้ได้ทักทายกัน ทั้งอยู่ที่หน้าร้านนะครับก็หน้าจอเป็นยังไงบ้างกันเนาะในจอเป็นยังไงบ้าง ทักทายกันได้หรือแจ้งผลการรับชมรับฟังได้ครับผม ชมจากที่ไหนหมู่บ้านอะไรบ้าง ประเทศอะไรบ้างก็ ส่งเสียงกันมาได้ครับผม ตอนนี้ด้านหลังก็ เป็นตลาดสดครับ ลูกค้า ทั้ง แฟนคลับก็มากันที่หน้าร้านกันเรื่อยๆครับ เราก็ต้องคอยทักทาย กับแฟนคลับเราไปด้วยทั้งทั้งหน้าจอทั้งทั้งหน้าร้านนะครับ เดี๋ยวจะว่าแล้วยิง เอ๊ะบ่ทันดังนะยิงแล้วสิว่าโอ้ยเนาะบางทีมันก็บ่เห็น เนาะ บางครั้งมันก็ไม่เห็น ก็ขออภัยกันด้วย สำหรับแฟนๆที่มาทั้งหน้าร้าน ก็เข้าใจครับบางทีก็จ้องหน้าจอไปด้วยทั้งหน้าร้านไปด้วย แม่ค้าตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมากันครบสักเท่าไหร่ครับผม แม่ค้าขายกล้วยทอดเขาก็กลับบ้านบ้านเขาอยู่พิจิตรขายกล้วยทอดอยู่ตรงนี้ปกติเห็นด้านหลังผมเวลาไลฟ์ตอนเช้าเนาะ จะเห็นด้านหลังผมจะมีแม่ค้ากล้วยทอดและพ่อค้ากล้วยทอดมาตั้งร้านแต่วันนี้เขากลับบ้าน บ้านเขาอยู่พิจิตรครับ ส่วนแม่ค้าขายน้ำชากาแฟก็ยังไม่ออกมา สงสัยก็เตรียมธุระ ทางบ้านอยู่ ยังไม่เสร็จเตรียมข้าวเตรียมของส่งลูกส่งเต้าไปลงหลอกโรงเรียนแล้วมั้ง เลยยังไม่ออกมาตอนนี้ก็มีแต่ผมคนเดียวโคโลโคโมอยู่นี่แหละครับ คุยกันได้ครับ ให้กำลังใจกันได้ครับรับชมรับฟังทักทายกันได้ กับ Tidploy ครับพี่น้องพ่อค้าขายแนวอยู่แนวกิน ขายไปทั่วทิศทั่วแดนอะไรพ่อขายได้หามาขายหมด ก็ควบคู่กับการรับประทาน อาหาร มีอันนั้นอันนี้มาเสนอกินมากินกันก็เอาให้ทุกท่านได้รับชมกันไปด้วยครับวันนี้มี มะม่วงครับอาหารเช้ากินข้าวมะม่วงกับกล้วยครับวันนี้กินง่ายอยู่ง่ายครับ Tidploy กินง่ายอยู่ง่ายครับ กินข้าวกับกล้วยก็ได้ โอ้ผลไม้กินได้ทุกอย่างครับ ผมกินง่ายอยู่ง่ายอยู่แล้ว เอาเวลามาทำมาหากินดีกว่า เอาเวลาไปช่วยเหลือสังคมกันดีกว่า เราส่วนตัวมันง่ายอยู่แล้ว สะดวกสบายรวดเร็ว มี Tidploy คนเดียวสบายทั่วจักรวาลครับพี่น้อง แนวกินเฮ็ดสู้กินได้ งานการก็เฮ็ดได้โอ้สบายปวด คุยกันได้นะครับเด้อตอนนี้ก็อยู่หน้าจอกันอยู่ครับขออนุญาต ไลฟ์ทักทายกับแฟนๆทุกท่าน หรือว่าเพื่อนๆทุกคนนั่นแหละครับทางหน้าจอครับ คุยกันได้ทักทายกันได้ครับ กับ Tidploy Channel ครับกินง่ายอยู่ง่าย ทำมาหากินง่ายๆหาเงินง่ายๆตัวเก็บง่ายๆเออ สะดวกสบายรวดเร็วทันใจกับ Tidploy ครับพี่น้อง หน้าเซเว่นตอนนี้ก็คึกคักคึกคืนกันบ้างแล้ว ลูกค้าก็มาซื้อมาหาอาหารไว้รับประทานนะครับกาแฟครับผมตามสบายเลยครับ มีแฟนคลับ เอฟ สอง เอฟ ซี มากันทักทายกันที่หน้าเซเว่นกันเรื่อยๆคุยกันไปครับพี่น้องทักทายกันไปนี่แหละ ตามภาษา มาหากาแฟหาขนมหาเครื่องใช้ที่เซเว่นกัน เจ้าของเครื่องใช้เซเว่นก็มี หลายอย่างเนาะ เช้ามาก็พึ่งเซเว่นกัน กาแฟ ชากาแฟน้ำอย่างเงี้ยขนมปัง ยารักษาโรคบางอย่างบางตัวก็มีเนาะยาสามัญประจำบ้านโอ้เซเว่นเนี่ยนี่ สินค้ามากมายหลายอย่าง ส่วนของผมก็เหมือนเดิมครับอาหาร เป็นประจำส้มตำข้าวเหนียวไก่ทอดหมูแดดเดียวเนื้อไก่ทอด แล้วก็ไข่ทรงเครื่องหนังไก่ทอดหนังหมูทอด วันนี้ก็ยังมีอยู่ขนุนทองประเสริฐครับ หอมหวานกรอบอร่อยนะจ๊ะพี่น้องทุกท่านทุกคน คุยกันได้ ทักทายกันได้ ขอใช้เวลาแค่พอหอมปากหอมคอครับทักทายกันไม่นานครับ แต่ละช่วงแต่ละเวลากับ Tidploy ครับไม่อยากรบกวนเวลาอันมีค่าของ หลายๆท่านหลายๆคนนานจนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่น้อยไม่มาก ไม่ทักทายกันเลยไม่คุยกันเลยก็ไม่ได้ไม่ดีไม่ควร สำหรับคนเราทุกวันนี้คุยมากไปก็ไม่ได้ขี้โม้เกินก็ไม่ดี เอาแค่พอดีพองาม อยู่ในหลัก ในฐานความจริงนะครับพี่น้องไม่ขี้โม้เกินไม่อวดอ้างไม่แอบอ้างเกินไป เท่าที่มีเท่าที่ทำ คุยจริงทำจริง พูดจริงมีหลักฐานให้เห็นจริงอะไรครับ ไข่ทรงเครื่องครับเนื้อไก่ทอดหมูแดดเดียวทอด ไข่ไหม เอาไหมคนสวยโอ้ไม่ได้ขายเลยไม่เป็นไร ลูกเด็กเล็กแดงมากัน ที่หน้าเซเว่น คุยกันได้ทักทายกันได้ครับผมไม่ซื้อไม่หาก็ไม่ว่าครับผมคุยได้ สนุกสนานกันไปครับ ตามภาษาพ่อค้า คนคุยง่าย ทักทายกันตอนเช้าๆมากหน้าหลายตา พ่อค้าแม่ขายลูกค้า ได้แล้วครับท่าน ได้อะไรไปรับประทาน คือเห็นยกขึ้นมาไกลๆหุ่นมันคืออย่าง
ขัวไก่
เอ้าขัวไก่ซื้อหรือว่าขัวไก่เจ้าของหรือขัวไก่คนอื่น ไปตีใครเขาขัวที่เจ้า ครับเอาอย่าง อิ่มบ่ล่ะน่ะ เอาเนี่ยเอาเนี่ยเอาไปเพิ่มมานี่ <laughs> โอ้เกินเกิน มีเกินมีเกินบ่กล้าเสนอหรอกมีเกิน มีเกินหาอยู่ คุยกันได้ครับ พ่อค้าแม่ขายลูกค้าหรือว่า เอ่อเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี นะครับแล้วก็แฟนคลับทุกท่านทุกคนไม่ว่าจะทาง Facebook ก็ก็มาทักทายกันที่หน้าร้านแล้วก็ทางเนี่ยครับทาง YouTube นะครับ คนหมู่บ้านใกล้เคียง ที่รู้จักกันก็ก็มาถามข่าวถามข่าวคุยเล่น อย่าเครียดครับพี่น้อง อย่าใช้ชีวิตกับความเครียดมากจนเกินไป เอาแค่พอดีพองามพักผ่อนกันบ้างผ่อนคลายกันบ้าง เฮฮาปาร์ตี้กันบ้าง แล้วก็ไม่มากเกินไปเนาะอย่าใช้ชีวิตที่แบบเกินๆอะไรก็อย่าไปมุ่งไปเน้นมันมากเกินไปครับ ทำบ้างเครียดบ้างผ่อนคลายบ้างเอาแค่พอดีพองาม คุยกันได้นะครับกับ Tidploy ช่วงเวลาไลฟ์ตอนเช้าๆ วันนี้ก็วันศุกร์ บางท่านบางคนก็ว่าโอ้วันเสาร์น้อยเตรียมตัวพักผ่อน ทำน้อยๆวันนี้แล้วงานวันเสาร์น้อยแล้วพรุ่งนี้ก็พักแล้วสบายๆผ่อนคลายวันนี้บางท่านบางคนสำหรับท่านที่ทำงานเป็นเวลาเนาะเป็นเดือนเนาะ บางคนบางท่านก็ ทำไม่มีหยุดเหมือนกันเหมือนกับผมเนี่ยเนาะ ธุรกิจส่วนตัวงานส่วนตัวอย่างนี้ หยุดไม่ได้ คนบางท่านก็งานราชการงานมีวันหยุดแล้วก็สบายหน่อยเนาะแต่ก็ขอให้สู้สู้กับทุกอาชีพ ทุกการทำมาหากินนะครับ สู้กัน แล้วก็สู้กับการใช้ชีวิตเนาะบางคนก็ สุขภาพร่างกายไม่ค่อยจะดีไม่ค่อยจะแข็งแรง ก็สู้กันนะครับ ให้อดให้ทนกันครับพี่น้อง บางคนก็อายุมากเนาะคนเฒ่าคนแก่เด็กอย่างนี้ก็สู้ๆกันครับผมสู้กันทุกเพศทุกวัยสู้กับชีวิตประจำวันครับผมอย่ายอมแพ้อย่าท้ออย่าถอย อย่าไปย่านอย่าไปกลัว Tidploy Channel ขอเป็นกำลังใจให้กับตัวเองแล้วก็ให้กับทุกทุกท่านครับ เพื่อนมนุษย์ ที่อยู่ร่วมกันบนโลกใบนี้ที่ติดตามรับชมรับฟังกันอยู่มีถุงละยี่สิบกับห้าสิบครับ ถุงน้อยยี่สิบถุงใหญ่ห้าสิบครับ เลือกได้เลยครับ กินหน่อยกินหลาย ครับ ครับขอบคุณครับ บักมี่ ไก่ เนื้อไก่สองไม้ มียี่สิบห้าสิบครับถุงน้อยยี่สิบถุงใหญ่ห้าสิบ ครับเอา ไก่สอง บักมี่หนึ่งเป็นสี่สิบบาท ได้เลยเหรอครับหอมหอม เผ็ดหวานเย็นเนาะ ใส่กะทิพร้อมน้ำตาลไม่ต้องไปใส่หลายมีหวานอยู่แล้ว บักมี่กับหวานลูกค้ากับหวานเอ้ยมีแต่แนวนั้นหกสิบบาททอนขอบคุณครับ กราบเรียนเชิญนะครับเด้อคุณลูกค้าที่รับชมรับฟังอยู่นะเวลานี้โปรยยังขายอยู่นะครับ เตรียมข้าวเตรียมของเช็คความพร้อมของสภาพร่างกายอุปกรณ์แล้วก็เดินทางไม่มีอาหารก็มาแวะซื้อแวะอุดหนุนกับ Tidploy ได้ครับผมพกพาสะดวกง่ายไม่ต้องหาถ้วยหาชามให้มันยุ่งยากวุ่นวายครับผมแบบแห้งๆพกข้าวเหนียวกันไปพกไก่ทอดกันไปอย่างนี้พกหมูแดดเดียวไข่ทรงเครื่องหนังไก่ทอดหนังหมูทอดแบบนี้เป็นต้นครับผมง่ายสะดวกสบายครับผมยกกวักขากออกมากินย่ำใดก็ได้ ขับรถไป ขับรถบรรทุกสัญจรลงเหนือขึ้นใต้ ลงใต้ขึ้นเหนืออย่างนี้ก็พกพากันได้ระหว่างการเดินทางระหว่างการสัญจรขับรถใช้ถนนนะครับพี่น้องคนนั่งข้างนั่งเคียงก็ป้อนกันไปก็ได้ครับ บ่มีน้ำให้เฮียบ่มีหยังให้หกครับพี่น้อง เป็นอาหารแบบแห้งๆครับคุยกันทักทายกันเด้อส่งเสียงเจ้าเรียกหาคุณลูกค้าตอนเช้าๆเหมือนเก่าเหมือนเดิมกับ Tidploy Channel ครับผมหรือจะมาทักทายกันได้เด้อเอาอะไรบ้างครับ ขนุนมีห้าสิบกับยี่สิบครับถุงน้อยยี่สิบถุงใหญ่ห้าสิบจ้า กินหน่อยเอาหน่อยกินหลายเอาหลายครับ หนึ่งกิโลถุงใหญ่ ส่วนถุงเล็กก็สี่ขีดครับจ้าเบิ่งในตลาดก่อนก็ได้ สนใจค่อยซื้ออยากกินค่อยซื้อ มียี่สิบกับห้าสิบครับลูกค้า จ้า นั่นแหละอันนี้ยี่สิบนั่นแหละข้างหลังนั่นแหละครับอันน้อยนะครับ ผมแม่นอันอันในยี่สิบอันน้อยห้าสิบเด้อันน้อยยี่สิบอันใหญ่ห้าสิบ <laughs> อะไรครับ ซ่อนได้ครับผม ถุงใหญ่หนึ่งถุง ห้าสิบบาทครับ จ้า ขอบคุณครับ ตั้งไว้ที่หน้าร้านหน้า รถเข็นก็มีครับ มียี่สิบกับห้าสิบครับอันนี้ห้าสิบอันนี้ยี่สิบครับ
บักมี่มาจากไส
จากโคราชครับจากตลาดดอนแขวนแมนครับ
ขายดีดีมื้อนั้นเห็น ขาย
แมนครับ มีเวลาก็ไปเลือกเอา
เออดีเนาะ
มาขายแกขาย ตอนแรงๆก็แวบไป
โอ้เสียเงินเออ
ครับ โอ้ยว่าแต่มันครับ บ้านเฮาบ่อึดออกเงิน ครับผมขี่ข้านไปหม่องใดก็บ่ได้คือเก่านั่นแหละ
แมนแมนอู้ขยันทำมาหา
ครับ ครับ อยู่ที่คนครับ มันไม่ได้อยู่ที่งานอยู่ที่คน ขึ้นวัฒนัท ครับ ครับ ขายไปขายไปทำมาหากินไป อันไหนพอได้ก็เอาอันไหนไม่ได้ก็ไม่เอา อย่างนี้แหละครับกับ Tidploy Channel ครับขณะนี้ก็ใช้เวลามาพอสมควรทักทายมาเป็นเวลาพอสมควรแล้วนะครับ Tidploy ก็ต้องขอตัวขอลาไปก่อนเนาะจะได้เตรียมข้าวเตรียมของอะไรอื่นๆอีกนะครับเนาะแล้วก็จะได้ทุกท่านได้ทำการทำงานกันนะครับเนาะเอาไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปทักทายกันแค่พอหอมปากหอมคอเห็นหน้าเห็นตา กันพอสมควรนะครับนอ Tidploy Channel ขอกราบลาพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านไปก่อนนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันหน้าครั้งหน้านะครับหรือว่าเจอกันในคลิปก็ได้นะครับทักทายกันในคลิปก็ได้หรือที่ชมรับฟังกันทางคลิปก็ได้ครับขอกราบขอบพระคุณที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมรับฟัง Tidploy ทางการไลฟ์ก็ดีหรือว่าในคลิปก็ดีนะครับสำหรับช่วงเวลานี้ก็ทักทายมาพอดีพองามพอหอมปากหอมคอไม่มากไม่น้อยเกินไปนะครับ Tidploy Channel ขอกราบลาพี่น้องไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเงินทองไหลมาเทมาหลั่งเข้ามาในกระเป๋าของท่านในครอบครัวครัวเรือนของท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ทุกท่านทุกคนขอให้อยู่กับเงินกับทอง ของท่านที่หามาได้ไปนานๆอยู่ร่วมกันบนโลกไปนี้ไปโดนๆนะครับเด้อ Tidploy Channel กราบลาไปแล้วครับยังขายอยู่เหมือนเดิมมาอุดหนุนกันได้นะครับที่หน้าเซเว่นปากทางเข้าตลาดสดโนนแดงบุรีรัมย์ครับกราบลาไปแล้วครับสวัสดีครับ